ครับ สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับก็มาต่อกันด้วยหน่วยที่ 4 นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของข้อมูลข่าวสารทางการเมืองการปกครองของไทยในปัจจุบันนะครับ ซึ่ง หน่วยนี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลง การปกครอง นะครับ ระบบทางการเมืองของไทยที่ผ่านมานะครับ และก็ เรียนเกี่ยวกับ หลักของการเลือกรับข้อมูลข่าวสารทางการเมืองที่ถูกต้องนะครับ ครับ เมื่อครูสอนและนักเรียนก็ได้รู้แล้วเนี่ย นักเรียนก็ หลังจากเรียนจบนะครับ นักเรียนก็สามารถ วิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารทางการเมืองนะครับ ที่มีผลกระทบต่อคนในสังคมไทยในปัจจุบันได้นะครับ ครับเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงทางระบบการเมืองการปกครองของไทยนะครับ ตั้งแต่ ยุคแรกที่ผ่านมานะครับ มาถึงปัจจุบันก็มีหลายเหตุการณ์มากนะครับ ซึ่ง วันนี้ก็จะมายก อธิบายให้นักเรียนแค่ 4 เหตุการณ์นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นมานะครับ เหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญสำคัญทาง ระบบการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเนี่ย ครั้งแรกเลยนะครับ เมื่อวันที่ 24 นะครับมิถุนา2547 นะครับก็คือมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาสู่การปกครองระบบประชาธิปไตยนะครับ ซึ่งอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ ส่วนเหตุการณ์ที่2นะครับก็คือวันที่ 14 ตุลานะครับ 14 ตุลา 2516 นะครับ เป็นการ เรียกร้อง ประชาธิปไตยเพื่อให้อำนาจของประชาธิปไตยเนี่ยมากลับมาเป็นของประชาชนโดยตรงนะครับ โดยนิสิตนักศึกษาและก็ พลังมวลชนนะครับเป็นผู้เรียกร้อง เหตุการณ์ต่อมาครับเมื่อวันที่ 6 ตุลา นะครับ 6 ตุลาคม 2519 นะครับห่างกันแค่ 3 ปีนะครับ กลุ่มนักศึกษาก็ได้ออกมาต่อต้านการกลับเข้ามา ในประเทศของจอมพลถนอมกิตติขจรนะครับ ก็ทำให้เกิดความขัดแย้งในสังคมนะครับ คนในสังคมเนี่ยก็แบ่งแยกออกเป็น2ฝ่ายนะครับ ก็คือกลุ่ม ฝ่ายอนุรักษ์ นิยมนะครับ และก็กลุ่มที่ถูกกล่าวหาว่ามีอุดมการณ์คอมมิวนิสต์นะครับ หลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับก็มาสู่เหตุการณ์วันที่ 17 กับวันที่ 18 พฤษภาคมนะครับ 2535 นะครับเป็นการเรียกร้องจากประชาชนนะครับที่ต้องการ ผู้นำรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับเพื่อเป็นตัวแทนของประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ ซึ่ง ผลที่เกิด จากเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ย ก็ทำให้ ประเทศไทยเรานะครับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตยเนี่ยครับก็ได้มีเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงต่างๆเกิดขึ้นในสังคมนะครับส่งผลให้ ประชาชนทุกภาคส่วนให้ความสนใจ และให้ความสำคัญเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมทางการเมืองมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบอำนาจของภาครัฐนะครับ รวมทั้งนำเสนอ ผลของเหตุการณ์ต่างๆมาเป็นข้อคิดข้อวางแผนในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ ครับการเลือกรับข้อมูลข่าวสารทางการเมืองก็เช่นกันนะครับ การเลือกรับข้อมูลข่าวสารทางการเมืองเนี่ยต้องพูดถึงเรื่องสื่อเป็นหลักนะครับสื่อที่เป็นข้อมูลข่าวสารนะครับ สื่อนะครับสื่อกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง นะครับ บทบาทของสื่อเนี่ยนับว่ามีความสำคัญต่อสังคมในการถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงสื่อได้ง่ายนะครับและก็สะดวกรวดเร็วนะครับซึ่งอาจทำให้ ผู้ที่ได้รับข้อมูลข่าวสารนั้น ถูกโน้มน้าวให้เกิดความคิด ทางการเมืองนะครับอย่างที่สื่อต้องการอย่างที่สื่อชักนำหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นการล้างสมอง สร้างความเชื่อให้กับประชาชนผ่านสื่อนะครับผ่านสื่อ นะครับ ในฐานะที่ พลเมืองของประเทศนะครับเราต้องมีส่วนร่วมในการ ปกครองบ้านเมืองนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่เราทุกคนนั้นต้องคอยติดตามข้อมูลข่าวสารทางการเมืองอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็เพื่อให้รู้เท่าทันเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะครับซึ่ง เหตุการณ์ความเคลื่อนไหวต่างๆทางการเมืองเราก็สามารถรับรู้ได้ด้วยสื่อนะครับ <coughs> ซึ่งสื่อเนี่ยมันก็มีหลายประเภทนะครับ อย่างเช่นสื่อในปัจจุบันเนี่ยก็มี โทรทัศน์นะครับสื่ออินเทอร์เน็ต นะครับ โทรศัพท์เคลื่อนที่สิ่งตีพิมพ์หนังสือพิมพ์หรือว่าหนังสือต่างๆนะครับสื่อบุคคลที่มาเล่าต่อๆพูดต่อๆกันสื่อวิทยุนะครับ มีหลายอย่างนะครับ สื่อทางอินเทอร์เน็ตก็มีหลายอย่างนะครับสื่อทางอินเทอร์เน็ตที่อยู่ในรูปของแบบมือถือนะครับเช่น อาจจะเป็น Facebook บ้างนะครับ YouTube บ้างหรือ ข่าวช่องต่างๆบ้างนะครับซึ่ง เมื่อเราได้รับข้อมูลข่าวสารจากสื่อเหล่านี้แล้วเนี่ยครับเราต้อง นำมาคิดมาพิจารณานะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นหลัก ในการปฏิบัติ เลือกรับข้อมูลข่าวสารนะครับว่าเราควรเลือกรับข้อมูลข่าวสารเช่นไรนะครับ เชื่อข้อมูลข่าวสารอย่างไรที่ไม่ผิดพลาดนะครับ ฉะนั้นหลักในการปฏิบัติ ตนในการเลือกรับข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็มีอยู่ 5 ประการด้วยกันนะครับ ประการแรกเลยนะครับก็คือข้อมูลข่าวสารจากสื่อหลาย ๆ ประเภทนะครับ โทษนะครับโทษอย่างอันดับแรกเลยนะครับก็คือการติดตามข้อมูลข่าวสารจากแหล่ง ข้อมูลต่างๆ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่เป็นปัจจุบันนะครับ 2. รับข้อมูลข่าวสารจากสื่อหลายประเภท หลายแหล่งข้อมูลนะครับ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่หลากหลาย 3. พิจารณาแหล่งที่มาของข้อมูลข่าวสารว่ามีการอ้างอิงที่มานั้นหรือไม่ และแหล่งที่มานั้นน่าเชื่อถือได้มากน้อยเพียงใดนะครับ 4. รับข้อมูลข่าวสารอย่างมีสติ มีวิจารณญาณ ไม่มีอคติ ไม่ยึดติ หรือเชื่อมั่นกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งในสื่อนั้นนะครับ 5. ไม่ควรเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ที่ยังไม่ได้มีการตรวจสอบความถูกต้องนะครับ เพราะ หากเป็นข้อมูลข่าวสารที่ไม่ถูกต้องแล้วอาจส่งผลกระทบ กับสังคมโดยรวมได้นะครับ และอาจมีผลกระทบต่อผู้เผยแพร่ ข้อมูลข่าวสารที่ไม่ถูกต้องด้วยนะครับ อาจจะผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับ หรือ มีความผิดหรือเป็นข้อติเตียนแก่สังคมได้แน่นอนนะครับ ฉะนั้นเราต้องเลือกรับข้อมูลข่าวสารและเลือกเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องนะครับ ครับทีนี้เราก็มาดูว่า ถ้าเรารู้จักมีแล้วก็มีหลักการในการเลือกรับข้อมูลข่าวสารนะครับ โดยสรุปเนี่ย ถ้าเรา รู้จักเลือกรับแล้วก็มีวิธีเลือกรับวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารได้ถูกต้องเนี่ยนะครับ มันจะเกิดผลอย่างไร ถ้าเลือกรับข้อมูลข่าวสารที่ไม่ถูกต้องมันจะเกิดผลอย่างไรนะครับ ครับ การเลือกรับข้อมูลข่าวสารโดยสรุปนะครับ เมื่อพิจารณาดูความเป็นเหตุผลของข้อมูลว่ามีความสัมพันธ์กันหรือไม่ และพยายามตีความข้อมูลอย่างเป็นกลางที่สุดนะครับ และสืบค้นข้อมูลประกอบที่หลากหลายนะครับ ถ้าเลือกรับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องนะครับทำให้ได้ข้อมูลข่าวสารที่มีข้อเท็จจริง และมีความน่าเชื่อถือ โดยมีแหล่งข้อมูลที่ตรงกันหลายแหล่งนะครับ ถ้าเลือกรับข้อมูลข่าวสารในทางที่ไม่ถูกต้องนะครับ ทำให้ข้อมูลข่าวสารที่ได้รับนั้นไม่ตรงกับข้อเท็จจริง อาจได้รับข้อมูลข่าวสารที่เกิดจากการตีความ ที่เกิดจากความรู้สึก มีอคติของผู้นำเสนอ และอาจนำไปสู่ความขัดแย้งในสังคมได้นะครับ นั่นคือ ผลของการเลือกรับข้อมูลข่าวสารครับ ครับนักเรียนครับก็สรุปอีกครั้งนะครับสรุปอีกครั้งหลักการเลือกรับข้อมูลข่าวสารทางการเมืองเพื่อ นำมาวิเคราะห์ว่าเป็นข้อเท็จจริงน่าเชื่อถือได้มากน้อยเพียงใดนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็พิจารณาดูว่าเนื้อข่าวสารนั้นเป็นเชิงสร้างสรรค์หรือเชิงทำลายนะครับ 2. รับข้อมูลข่าวสารจากสื่อหลายประเภทหลายแหล่งข้อมูลนะครับเพื่อได้ข้อมูลที่หลากหลาย และถูกต้องชัดเจนนะครับ 3. พิจารณาข้อมูลนั้นตั้งแต่ต้นทาง ว่าข้อมูลนั้นมาจากผู้ใดแหล่งใด ผู้ ให้ข่าวมีส่วนได้เสียกับเหตุการณ์นั้นมากน้อยหรือไม่เพียงใดนะครับ 4. พิจารณา ความเป็นเหตุผล นะครับพิจารณาความเป็นเหตุเป็นผลของข้อมูลความน่าเชื่อถือและความสัมพันธ์กันของข้อมูลข่าวสารที่เราได้รับนะครับว่ามีความสัมพันธ์มีความน่าเชื่อถือมากน้อยอย่างไรนะครับ สุดท้ายครับไม่ควรเผยแพร่ข้อมูลที่ยังไม่ตรวจสอบว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องเพราะอาจส่งผลกระทบให้กับตัวเราเองผู้ที่เผยแพร่ และส่งผลกระทบต่อสังคมรอบข้างส่วนรวมได้โดยง่ายมากนะครับ ครับนั่นคือ วิธีการเลือกรับข้อมูลข่าวสารนะครับซึ่ง ก็ไม่มากนะครับแค่นิดเดียว ครับวันนี้ทิ้งท้ายนะครับทิ้งท้าย นะครับ ด้วยการมอบหมายงานพนักงานอีกแล้วนะครับ ก็จบไปก็1คาบก็มีพนักงาน1ชิ้นนะครับ จากที่ครูสอนไปนะครับในหลักในการเลือกรับข้อมูลข่าวสาร ทางการเมืองเพื่อนำมาวิเคราะห์นะครับ ก็คิดว่านักเรียนคง มีความรู้นะครับหลักในการเลือกรับข้อมูลข่าวสาร แม้ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารทางการเมืองก็ดีนะครับอาจจะเป็นข้อมูลข่าวสารเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้นะครับที่เราได้ยินมาที่เป็นข้อมูลหรือข่าวสารนะครับต้องหาแหล่งที่มา หาความน่าเชื่อถือของ ข่าวสารที่ได้รับแล้วก็นำมาวิเคราะห์เพื่อ หาข้อเท็จจริงหาความน่าเชื่อถือแล้วก็ค่อยเผยแพร่นะครับ ครับฉะนั้นครับนี้นะครับ วันนี้ก็มอบหมายให้ภาระนักเรียน1ชิ้นนะครับ คะแนนเต็ม10นะครับที่ครูให้ก็ หารก็ คะแนนเต็มก็เหลือประมาณ3คะแนนนะครับ ก็ภาระงานก็อยู่ในหน้า77นะครับหน้า77ในหนังสือนักเรียนในหนังสือ ในชุดกิจกรรมของนักเรียนนะครับในสาระหน้าที่พลเมืองนะครับหน้า77แล้วก็ฝากให้นักเรียนทำ กิจกรรมท้ายหน่วยด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ ครูก็ดำเนินการสอน อธิบายมาถึง เวลาช่วงสุดท้ายนะครับก็ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอลานักเรียนไปก่อนนะครับค่อยพบกันใหม่ใน เรื่องต่อไปนะครับในสาระหน้าที่พลเมืองนะครับ ซึ่ง คาบต่อไปก็จะเป็น คาบสุดท้ายของ หน้าที่พลเมืองนะครับ ซึ่งจะเป็นหน่วยที่ 5 นะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ